อี พี สอง มาฟังกันต่อเลยครับ กับเรื่องเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนจะเข้าชมคลิป หากท่านใดยังไม่กดติดตามช่วยกดเบาๆที่ปุ่มติดตาม และขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน ช่อง Bangwela Channel ด้วยนะครับ ระยะเวลาผ่านไป แม้จะเหนื่อยแค่ไหน จะลำบากเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งเมื่อที่บ้านโทรมาหรือโทรหาที่บ้าน ก็ใช้คำพูดคำเดิมเสมอว่า ไม่เป็นไรอยู่ได้สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ การใช้ชีวิตแบบไร้กำลังใจ ไม่มีความห่วงใย ไม่มีเลยแม้ความอบอุ่นจากครอบครัว คุณค่าความรู้สึก พลังแรงใจที่บางครั้งมันรู้สึกลดน้อยลงทุกที แต่ก็ต้องฝืนยิ้ม บอกไปว่าไม่เป็นไร เชื่อไหมทุกวัน ทุกเวลาผมไม่เคยลืมคำถามคำเดิมคำนั้นเลย มันยังติดฝังอยู่ในใจ ไม่เคยมีคำตอบไม่เคยมีแม้ความรู้สึกที่ดีเลย การใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่มีความสุขเลยนะครับ มันแย่ไปหมดทุกอย่าง ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีเส้นทางที่จะก้าวเดินเลย แม้ระยะเวลาจะเลยผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามครับ